ครับผมมื้อนี้ก็พามาทอดไก่เลยครับ ทอดไก่กับทอดหมูใส่กันกันเนาะครับเนาะ นี่ครับ มีหมูกับไก่นะครับ ทอดแบบง่ายๆครับ ใส่น้ำปลาแต่มันแซ่บเด้อครับเด้อ บอกไว้ก่อนสูตรนี้ครับ เฮ็ดกินก็ได้เฮ็ดขายก็ได้เงินครับผม นี่ครับ ตอนนี้น้ำมันร้อนแล้วนะครับเนาะ เดี๋ยวเราอุปกรณ์ก่อนครับ ครับอุปกรณ์ทอดมาแล้วครับผม ขีบใส่เลยนะครับเนาะ เดี๋ยวเราใส่เลยครับ สูตรนี้แซ่บครับผม เฮ็ดเบิ่งแล้วครับ เฮ็ดกินได้เฮ็ดขายก็ได้เงินครับผม ทอดน้ำปลาครับ หมายถึงว่าเอาเนื้อหมูแล้วก็ เอ่อ ไก่นะครับ คลุกกับน้ำปลานะครับ คลุกกับน้ำปลานะครับเนาะ เอาน้ำปลาผมใส่ไปแล้วครับนี่ก็คือเอามาคลุกครับ ใส่พอประมาณนะครับเนาะน้ำปลาอย่าไปใส่หลายครับเดี๋ยวมันจะเค็ม สูตรนี้นี่ลองเฮ็ดกินมาแล้วครับแซ่บครับผม ทอดเลยครับ ใส่หลายๆรส ทอดทีเดียวครับ หมดหม้อเลยครับ เอาให้หมดเลยเนาะครับเนาะ ครับน้ำปลามันก็สิบ่ยังหลายครับ คือว่าใส่ให้พอดีนะครับเนาะ ครับ นี่ก็ทอดไปเรื่อยๆครับ รอให้มันสุกพุ่นละครับ อันนี้หมายนี่ทอดทั้งไก่ทั้งหมูครับทอดใส่กันเลย ครับผม เดี๋ยวก็ รอมันสุกเนาะครับเนาะ ทำไปเรื่อยทอดไปเรื่อยๆก่อนครับผม เนาะครับเนาะ สูตรผมก็คือว่า ใส่แต่น้ำปลาครับ ทอดนี่ครับผม นี่ครับทอดให้มันเหลืองๆเลยนะครับเนาะ บ่ได้ใส่ซอสใส่ผงชูรสหรือว่าใส่อิหยังเพิ่มเติมนะครับเด้อ คือว่าใส่ตั้งแต่น้ำปลานี่มันก็แซ่บอยู่แล้วครับ ลองเฮ็ดเบิ่งเด้อครับเด้อ เฮาทอดแบบนี้ ใส่แต่น้ำปลาครับ เป็นสูตรทอดน้ำปลาเนาะครับเนาะ ทอดให้มันเหลืองๆเลยครับ รับรองถ้ากินแล้วจะติดใจครับผม นี่สูตรแม่เราบอกมาครับ ผมที่แรกผมก็บ่เชื่อดอก ว่าทอดอันใส่ตั้งแต่น้ำปลานี่มันสิไปแซ่บหม้องใดเลยว่าจั่งซี้เนาะ เราว่าลองทอดเบิ่งว่าซั่น เอาเนื้อสดๆเนี่ยนะครับ เนื้อหมูหรือว่าหมูสามชั้นนี่ครับเนาะ เอามาหั่นๆ เอามาหั่นเป็นชิ้นเป็นชิ้นนะครับ แล้วก็เทน้ำปลาใส่นะครับเนาะ เอาให้มันเทแบบพอดีเด้อครับเด้อ อย่าไปใส่หลาย ใส่หลายมันเค็มครับ ให้มัน ท่วมพอดีกันกับเนื้อนะกับหมูนะครับเนาะ ก็เอาใส่เข้าไป แล้วก็คนให้เข้ากันนะครับเด้อ คนแล้วก็ทอดเลยครับ อย่าไปหมักไว้โดนนะครับเด้อ คันหมักไว้โดนมันสิเค็มนะครับ คือว่าเอาหมูลง คนให้เข้ากันนะครับเนาะ คนเข้ากันแล้วก็ เอามาทอดเลยครับ ทอดณบัดนาวเลยนะครับเด้อ แช่ไว้โดนมันเค็มครับ ลองเบิ่งแล้วครับ เค็มแล้วมันสิ มันสิเกินนะครับ มันสิโพดเลย มันสิบ่แซ่บครับ แต่ถ้าเราเอามาคนมาคลุกเข้าแล้วก็ทอดเลยนี่ นั่นล่ะครับ แซ่บครับผม สูตรนี้ก็เอามาแบ่งปันเนาะครับเนาะ มีหยังดีๆเราก็มาเล่าสู่กันฟังครับ อันนี้ทอดให้มันเหลืองๆนะครับเนาะ ครับผมนี่ก็ใกล้สิสุกแล้วครับ นี่ครับ เบิ่งกันใกล้ๆครับเนาะ ใกล้สิสุกแล้วนี่ครับ เอาแบบเหลืองๆเลยครับเนาะ เหลืองๆแบบนี้ก็ใช้ได้แล้วครับ ครับ นี่ครับ ให้มันเหลืองๆนี่คือว่าใช้ได้เนาะ คือว่ามันสุกนะครับ นะครับ ครับผม ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับเด้อ คลิปหน้าว่ากันใหม่ครับ กดติดตามให้นะครับเด้อ ขอบคุณครับ